วันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่จังหวัดสงขลาของเราค่ะมีการเปิดงานดีๆที่ชื่อว่า Songkhla Signature ซึ่งก็เป็นเทศกาลเรียกว่าเป็นอาหารคู่เมืองสงขลาเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่บ้านเรานะคะด้วยการ เริ่มต้นกระตุ้นด้วยการแข่งขันชกมวยไทยโบราณใครที่อยากรู้ว่าชกมวยไทยโบราณเป็นแบบไหนต้องไปในงานนี้สยามคาดเชือกตำนานไชยานะคะพร้อมกิจกรรมหลากหลายรวมถึงของกินขึ้นชื่อมากมายภายในงานนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 10 มีนาคมค่ะที่บริเวณศาลาไทยหาดสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะนายมาฮามะพีสกรีวาแมท่านรองผู้ว่าจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสาวมันธนาภูทารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่รวมถึงหน่วยงานภาครัฐก็ดีภาคเอกชนและก็ภาคีเครือข่ายนะคะร่วมกันเปิดงาน Songkhla Signature เป็นเทศกาลอาหารคู่เมืองสงขลาเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็กระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 มีนาคมนะคะณชายหาดสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพร้อมกับร่วมชมการแข่งขันชกมวยไทยโบราณสยามคาดเชือกตำนานไชยาที่จะมีการถ่ายทอดสดให้ชมผ่านทางช่อง 8 ด้วยนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาแล้วก็ททท.เองร่วมกับเทศบาลนครสงขลาชมรมผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารเมืองสงขลาแล้วก็บริษัท Work 56 จำกัดค่ะร่วมกันจัดงาน Songkhla Signature เทศกาลอาหารคู่เมืองสงขลานี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศในเรื่องของการขึ้นชกมวยไทยโบราณสยามคาดเชือกตำนานไชยานะคะซึ่งแน่นอนนอกเหนือจากการโชว์ในเรื่องของการแข่งขันมวยไทยโบราณแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายภายในงานคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการออกร้านอาหารชื่อดังแล้วก็มีร้านอาหารพื้นถิ่นรวมถึงสินค้าพื้นเมืองกว่า 100 ร้านค้าทีเดียวที่จะมีความเป็นมาอยู่คู่กับเมืองสงขลาบ้านเราแล้วก็ยังบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชาวสงขลาด้วยค่ะนอกเหนือจากในการที่จะมีการแข่งขันชกมวยไทยโบราณแล้วก็ยังมีการแสดงพื้นบ้านนะคะการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมีศิลปินพื้นถิ่นไม่ว่าจะเป็นหลากหลายท่านที่เป็นศิลปินมาโชว์มีคุณมินตราอินทิรา มีพ็อกบิ๊กไอส์กล้วยสแตมแล้วก็ยังมีวงออเคสตราวง SPO สงขลาฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจภายในงานนี้ด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นการส่งเสริมแล้วก็ชูจุดเด่นของจังหวัดสงขลาของเราให้นักท่องเที่ยวที่มาในงานนี้ได้รู้ว่าสงขลาถ้าคุณมาคุณจะได้กินอะไรเป็นอาหารพื้นถิ่นอร่อยๆแล้วคุณจะได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนอันนี้ดิฉัน น่าจะเป็นข้าวเหนียวบอกหรืออะไรประมาณนี้เนาะไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เป็นว่าใครที่ไปงานนี้คุณจะได้ชิมแน่นอนของอร่อยอร่อยอาหารพื้นถิ่นแบบแปลกๆที่บางท่านบอกว่าอยู่สงขลามานานๆแต่ว่าไม่เคยได้ชิม ในงานนี้คุณได้ชิมแน่นอนสำหรับกิจกรรมดีๆที่ผ่านมาใครที่ไม่ได้ไปงานนี้คุณผู้ชมรอครั้งต่อไปสำหรับกิจกรรมดีๆที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาบ้านเรานะคะ